ตัวไหนแนะนำตัวหน่อยนี่
สวัสดีค่ะ เล็กนะคะจากบริษัท Royal Decor and Design ทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นผู้ผลิตมูลี่ไม้ม่านม้วน แล้วก็ผ้าม่านค่ะ
จุดเด่นของเราคืออะไรครับ
จุดเด่นของเราคืองานบริการที่เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วว่องไว คุณภาพดี แล้วก็มีบริการหลังการขาย
คำว่าตอบโจทย์ ลูกค้าคืออะไรครับ
ตอบโจทย์ลูกค้าในที่นี้ในแง่ของการ ตกแต่งบ้านเรื่องงานม่านนะคะ เราสามารถทำงานตามดีไซน์ของบริษัทตกแต่งภายในแล้วก็ของดีไซเนอร์ได้ค่ะ ซึ่งมีผลงานการันตีอยู่หลายชิ้นงานที่เป็นงานดีไซน์ค่ะ
อะไรที่ลูกค้ามักพูดถึงเราครับ
อะไรที่ลูกค้ามักพูดถึงเรา โอ้พี่เล็กบริการดีจังเลย อ่าค่ะล่าสุดนี้ก็คือพี่เล็กมา service ได้เร็วมาก ขอบคุณนะคะ
รู้สึกยังไงครับเวลาเราได้ยินลูกค้า พูดประมาณเนี้ย
รู้สึกดีใจมาก ซึ่ง การบริการหลังการขายเนี่ย ถ้าเราเราได้รับคำชมจากลูกค้าเราเราจะรู้สึกชื่นใจ เพราะมันเป็นงานที่เราตั้งใจทำเพื่อที่ว่าให้ลูกค้าได้นึกถึงเราหลังการขาย แล้วว่าเราได้ทำตาม สัญญาตามคำพูดที่เราได้พูดไว้ เพราะก่อนที่เราจะรับใช้ลูกค้าเนี่ยเราจะบอกเสมอว่า เรามีบริการหลังการขาย แล้วเรารับประกันงาน warranty ของเราเนี่ยคือต้องรวดเร็วว่องไว แล้วก็ต้องทำได้อย่างที่พูด แล้วพอเราเราทำได้แบบนั้นน่ะแล้วเมื่อลูกค้าชื่นชมเราแล้วขอบคุณเราเรารู้สึกมีความสุขมากกว่าแรกที่ได้ทำงานเสียอีกค่ะ
ส่งท้ายหน่อยปิดท้ายหน่อย
อยากจะฝากไว้นะคะ ตอนนี้เรามีบริการเกี่ยวกับงาน มูลี่ไม้ผลิตตามไซส์ตามออเดอร์ แล้วก็รับตัวแทนจำหน่าย รวมถึงม่านม้วน ม่านซีบ้าสลับที่เป็นสินค้าตัวใหม่ของเราด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ หรือว่าต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ ติดต่อมาได้นะคะ